วันนี้เรามาเจาะลึกหุ้นปันผลตัวท็อปของไทยกันหน่อยนะครับ นั่นก็คือ PTTEP นั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับใครที่เพิ่งจะก้าวเข้ามาในโลกของการลงทุน บอกเลยครับว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากๆ เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่า เอ๊ะ จะมีวิธีไหนไหมที่เราจะได้เงินจากหุ้นที่เราถืออยู่ โดยที่ไม่ต้องขายมันออกไป นี่แหละครับ คือเสน่ห์ของการลงทุนในหุ้นปันผล และ PTTEP ก็คือหนึ่งในดาวเด่นของเรื่องนี้เลย เอาล่ะครับ แล้วอะไรกันล่ะที่ทำให้ PTTEP กลายเป็นที่จับตามองของนักลงทุนมากมายขนาดนี้คำตอบมันเรียบง่ายมากเลยครับ ก็คือเรื่องของเงินปันผลที่ต้องบอกว่าทั้งน่าดึงดูดใจ แล้วก็จ่ายอย่างสม่ำเสมอด้วย นี่เลยครับ ตัวเลข เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์นี่คือไฮไลท์สำคัญเลย คือนักวิเคราะห์เขาคาดการณ์กันว่านี่คืออัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลต่อปีของ PTTEP นะครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ตัวเลขระดับนี้เนี่ยมันสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ส่วนใหญ่แบบเห็นได้ชัดเลยแหละครับ แล้วไอ้คำว่าอัตราผลตอบแทนเงินปันผล หรือที่เขาเรียกกันว่า dividend yield เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อธิบายง่ายๆเลยนะครับ มันคือวิธีวัดผลตอบแทนนะครับว่าเงินปันผลที่เราได้มาเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของราคาหุ้นที่เราซื้อ พูดง่ายๆคือยิ่งเปอร์เซ็นต์สูง ก็แปลว่าผลตอบแทนที่เราได้กลับมาในรูปของเงินปันผล มันก็ยิ่งสูงตามไปด้วยนั่นเองครับ และที่สำคัญคือมันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราย้อนไปดูประวัติที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นเลยว่า PTTEP มีประวัติการจ่ายปันผลที่ดีมาโดยตลอด อย่างล่าสุดเลยก็เพิ่งประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลสำหรับครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปที่ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ และด้วยความมุ่งมั่นในการจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นนี่แหละครับ ที่ทำให้นักวิเคราะห์หลายเจ้ายังคงแนะนำให้ซื้อหุ้นตัวนี้ ถึงแม้ว่าภาพรวมตลาดอาจจะมีความผันผวนอยู่บ้าง แต่เขาก็มองว่าเงินปันผลนี่แหละ คือจุดแข็งที่สุดของ PTTEP เลย แต่พอเราเห็นเงินปันผลที่สูงขนาดนี้คำถามสำคัญมันก็เกิดขึ้นมาในใจทันทีเลยใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วมันจะยั่งยืนแค่ไหนกันล่ะ ซึ่งการที่เราจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ย เราก็ต้องไปดูที่ต้นทางของเงินครับ นั่นก็คือผลประกอบการจริง ๆ ของบริษัทนั่นเอง กราฟแท่งนี้บอกอะไรเราได้เยอะเลยครับ มันแสดงให้เห็นถึงความท้าทายที่บริษัทกำลังเจออยู่เลย คือกำไรของ PTTEP ในช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ลดลงไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าครับ แล้วคำถามต่อมาคือทำไมกำไรถึงลด ปัจจัยหลักๆ เลยนะครับ มาจาก สาม ทางด้วยกัน อย่างแรกคือ ราคาน้ำมันในตลาดโลกมันปรับตัวลง สอง คือต้นทุนในการดำเนินงานต่างๆ มันสูงขึ้น และ สาม คือเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นครับ ซึ่งมันไปกระทบกับรายได้ของบริษัทที่ส่วนใหญ่อยู่ในรูปของเงินดอลลาร์ และดูเหมือนว่าความท้าทายนี้อาจจะยังไม่จบลงง่ายๆนะครับ เพราะว่านักวิเคราะห์เขาก็คาดการณ์ไปข้างหน้าอีกว่ากำไรตลอดทั้งปีนี้อาจจะลดลงไปอีก ซึ่งสาเหตุหลักๆ ก็ยังคงเป็นเรื่องของราคาน้ำมันที่คาดการณ์ว่ายังอยู่ในระดับที่ไม่สูงมากนัก พอเราเห็นภาพทั้งสองด้านแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ด้านหนึ่งก็เป็นเงินปันผลที่สูงมาก แต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นกำไรที่ดูจะมีความผันผวน ดังนั้นมันก็จะมี สอง เรื่องสำคัญครับ ที่นักลงทุนมือใหม่ต้องทำความเข้าใจเอาไว้เลย เรื่องแรกเลยครับก็คือ วัน X dividends หรือชื่อเต็มๆก็คือ X dividend date จำคอนเซปต์ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ คือถ้าเราอยากจะได้เงินปันผลในรอบล่าสุดเนี่ย เราจะต้องซื้อหุ้นแล้วก็ถือหุ้นตัวนั้นไว้ ก่อนที่จะถึงวัน เอ็กซ์ ดี นะครับ ย้ำนะครับว่าต้องก่อน เพราะถ้าเราไปซื้อในวัน เอ็กซ์ ดี พอดี หรือซื้อหลังจากวันนั้นไปแล้วนะครับ แบบนี้คือจะได้ไม่ได้เงินปันผลในรอบนั้นแล้วนะครับ แล้วในมุมของนักวิเคราะห์ล่ะ เขามองเรื่องนี้กันยังไง จากข้อมูลของ สิบแปด โบรกเกอร์นะครับ ส่วนใหญ่เลยคือ สิบสาม แห่ง ยังคงแนะนำให้ซื้อครับ มีส่วนน้อยที่แนะนำให้ถือไว้ก่อน และมีแค่เจ้าเดียวเท่านั้นที่แนะนำขาย เอาละครับ มาถึงตรงนี้แล้ว หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดก็คือการชั่งน้ำหนัก ระหว่างโอกาสกับความเสี่ยงนั่นเอง เรามาสรุปประเด็นหลักๆ ที่ต้องพิจารณากันอีกทีนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนในหุ้น PTTEP คือในด้านหนึ่งเนี่ยมันคือโอกาสที่เราจะได้รับกระแสเงินสดกลับมาอย่างสม่ำเสมอ จากหุ้นปันผลระดับท็อปของประเทศไทยเลยนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งเราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ว่ากำไรของบริษัทเนี่ยมันผูกอยู่กับตลาดพลังงานของโลก ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วมันคาดเดาได้ยากมากๆ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญสุดท้ายที่นักลงทุนทุกคนต้องตอบให้ได้ด้วยตัวเองครับว่า ในระยะยาวแล้วเนี่ยเงินปันผลที่สูงมากๆ มันคุ้มค่ากับความผันผวนของธุรกิจพลังงานที่เป็นวัฏจักรแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายและสไตล์การลงทุนของแต่ละคนเลยครับ